สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ จะมาไลฟ์กันนะครับ วันนี้จะมีหัวข้อเรามาพูดกันเรื่องของถูกเผยแพร่คลิปลับนะครับ ต้องทำอย่างไรนะครับ ใครมีคำถาม อยากสอบถามก็ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะฮะ ก็มาไลฟ์กันช่วงเย็นๆนะครับ พอมีเวลาว่างนิดหน่อยนะครับ ผมก็เลยมาลองมาไลฟ์ดู นะครับ แล้วก็ ปกติเนี่ยผมจะไลฟ์อยู่ในช่องทางของ YouTube นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยไลฟ์ผ่าน YouTube แต่วันนี้ก็อยากจะลอง ไลฟ์ผ่าน Facebook ด้วยนะครับ ก็เลยไปหาวิธีมานะครับ ก็เลยลองทดลองดูนะครับไหนๆทดลองแล้วก็ลองไลฟ์เลยแล้วกัน นะครับ ใครจะสอบถามอะไรก็พิมพ์มานะครับ เข้ามาแล้วก็ ทักทายกันได้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะ มาเริ่ม คุยเนื้อหากันนะครับ โอเค นะครับ ข้อมูลนะครับที่ผมจะเอามาเนี่ยก็คือข้อมูลที่ผมระบุไว้ ในเว็บไซต์ของผมนะครับ เว็บไซต์นิธิลอแอนด์วินเนอร์นะครับ ใคร อยากจะเข้าไปดูเนื้อหาบทความต่างๆนะครับ ที่ผมได้ลงไว้เนี่ยซึ่งมีเยอะมากนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับผม ก็คือ การที่ถูกเผยแพร่คลิปลับนะครับหรือว่าภาพลามกอนาจารเนี่ย มันจะต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งตอนที่เราเป็นแฟนกันนะครับหรือเราคบกันเนี่ย ก็ ตอนนั้นยังรักกันดี นะครับแล้วก็มีการถ่ายคลิปกันไว้นะครับแต่ว่าพอเวลาเกิดการทะเลาะกันขึ้นมาเนี่ย ก็มักจะเอาคลิปเนี้ยมาขู่กันหรือเลิกกันก็จะเอาคลิปมาโพสต์ลงในโลกอินเทอร์เน็ต ครับหรืออีกกรณีหนึ่ง ก็คือ จะมีพวกที่ ให้ถ่าย ภาพตัวเองนะครับภาพลามกเนี่ย ไปให้แลกกับเงินหรือว่า มีการวิดีโอคอลกัน นะครับแล้วก็มีการโชว์ เรือนร่างอะไรอย่างเงี้ย ถ้า โดนข่มขู่นะครับสมมุติว่า เราได้คลิปเนี่ยภาพลามกเราหรือคลิปวิดีโอของเราเนี่ยอยู่กับอีกฝ่ายหนึ่งแล้วนะฮะซึ่งเขามีแน่นอนนะครับแล้วเขาข่มขู่เรา ว่าจะเปิดเผย คลิปนะครับโดยการที่ให้เราทำอะไรสักอย่างนะครับซึ่งตามกฎหมายเนี่ย มันจะแยกอยู่2ส่วนนะครับผมก็คือว่าถ้าการขู่นั้นน่ะ มีการขู่เพื่อจะเอาเงินนะครับแลกกับการที่เราเนี่ย จะต้องให้เงินกับเขาเพื่อที่เขาจะไม่เปิดเผยคลิปนั้นนะครับ กรณีแบบนี้ จะผิดในเรื่องของกฎหมายอาญา ข้อหากรรโชกทรัพย์นะครับ ข้อหากรรโชกทรัพย์มันจะอยู่ในมาตรา337นะครับ บัญญัติว่าผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้ หรือยอมจะให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือข่มขู่เข็นว่าจะทำอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียง หรือทรัพย์สินของผู้ถูกขู่เข็นหรือของบุคคลที่3จนผู้ถูกข่มขืนใจเช่นว่านั้น กระทำความ ผิดฐานกรรโชกทรัพย์นะครับซึ่งมันจะมีคาบเกี่ยวอีกอันหนึ่งก็คือ ความผิดฐานรีบเอาทรัพย์นะครับเปิดเผยความลับ ซึ่งตามมาตรา338เนี่ยก็จะระบุว่าผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้หรือยอมจะให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน หรือขู่เข็นว่าจะเปิดเผยความลับซึ่งการเปิดเผย นั้นจะทำให้ผู้ถูกขู่เข็นหรือบุคคลที่3เนี่ยเสียหาย จนผู้ถูกข่มขืนใจเช่นว่านั้นผู้นั้นกระทำความผิดฐานรีดเอาทรัพย์นะครับ มีโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปี และปรับตั้งแต่ 20,000 บาท ถึง 200,000 บาทนะครับซึ่งการข่มขู่เนี่ย จะคาบเกี่ยวกันแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะไปผิดฐานรีดเอาทรัพย์นะครับ ต่อมานะฮะก็คือกรณีของ การที่ไม่ได้เรียกที่จะเอาทรัพย์สินใดๆนะครับ แต่อาจจะขู่ประมาณว่า ถ้าเลิกกันก็จะเปิดเผยคลิป หรือ ให้กระทำอะไรการ บางอย่างก็ตามนะฮะซึ่งแบบเนี้ยมันก็จะผิดอีกมาตราหนึ่งนะครับ มันจะผิดมาตรา309ของประมวลกฎหมายอาญา ผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่น ให้กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือยอมจำนนต่อสิ่งใด โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิต ร่างกายเสรีภาพชื่อเสียง หรือทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจนั่นเองหรือของผู้อื่น หรือโดยใช้กำลังประทุษร้ายจนผู้ถูกข่มขืนใจต้องกระทำการนั้น ไม่กระทำการนั้นหรือยอมจำนนต่อสิ่งนั้นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับอันนี้คือ ความผิดสำหรับการข่มขู่นะครับว่าจะเปิดเผยคลิป และต่อมานะครับถ้าเป็นกรณีที่มีการเปิดเผยคลิปไปแล้วนะครับจะดำเนินการอย่างไร ซึ่งการดำเนินการที่เขาเปิดเผยคลิปไปแล้วนะครับมันจะไปผิดในพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2560 นะฮะ ซึ่งมันจะผิดมาตรา 14 นะครับผู้ใดกระทำความผิดที่ระบุไว้ในต่อไปนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีนะครับซึ่งพรบคอมเนี่ยจะ โทษอัตราโทษจะค่อนข้างสูงนะฮะ และปรับ ไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับซึ่งการเปิดเผยคลิปเนี่ย มันจะผิดในอนุ 4นะครับของมาตรา ที่ 14 นะครับ นำเข้า สู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะเป็นอันลามก หรือ ข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ นะครับ ก็คือมีการเปิดเผยแบบสาธารณะ แต่ถ้าเปิดเผยแบบกลุ่มเล็กๆอย่างเงี้ยฮะอาจจะไม่ผิดในส่วนตรงนี้นะครับ เป็นกลุ่มลับอะไรอย่างเงี้ย ครับผม ก็ ถ้าพอ โดนข่มขู่ก็ตามหรือว่าโดนเปิดเผยคลิปนะครับก็รวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะครับแล้วก็เข้าแจ้งความ นะครับกับสถานีตำรวจนะครับในท้องที่ที่เรามีการพบเห็น ว่ามีการเผยแพร่คลิปนะครับหรือว่าเป็นท้องที่ที่เรา อยู่ในขณะนั้นตอนที่ถูกข่มขู่นะครับซึ่งจะถือว่าเป็นมูลคดีนะครับ ที่อยู่ในเขตอำนาจของสถานีตำรวจนั้นๆนะครับสามารถแจ้งความได้เลย นะครับหรือว่า จะว่าจ้างทนายนะครับทำเรื่อง ฟ้องเองก็ได้นะครับผม วันนี้ก็มาลองทดสอบดูนะครับ ว่าไลฟ์ทั้งสองแพลตฟอร์มมันจะเป็นยังไง แล้วก็เห็นใน Facebook เขาบอกว่าเขาปรับอัลกอริทึมนะฮะว่าการไลฟ์เนี่ยสมัยเนี้ยจะคนเห็นจะค่อนข้างน้อยใน Facebook นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจริงไหมก็เลยลองดูเห็นบอกว่า พ่อค้าแม่ค้าไปไลฟ์ใน TikTok กันหมดแล้วตอนนี้ ครับวันนี้ก็มาสั้นๆนะฮะ มาไม่นาน ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับก็เข้ามาถามได้ ในตอนนี้นะครับหรือว่า จะทักเข้ามาใน inbox ก็ได้ นะครับ ตอนนี้นะครับปัจจุบันเนี้ย การปรึกษากฎหมายนะครับของทางสำนักงานเนี่ยจะมีอยู่2แบบนะครับก็คือปรึกษาฟรีในเบื้องต้น นะครับการปรึกษาฟรีเนี่ยก็คือ ก็คุยกันเล็กๆน้อยๆฮะไม่เยอะแต่ถ้าเป็นคุยต้องการคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยอันนี้ต้องปรึกษาแบบละเอียดนะครับซึ่งจะมีค่าปรึกษา ก็คือการปรึกษาฟรีเนี่ย ก็ต้องเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นเรื่องแบบกฎหมายทั่วไปนะครับรายละเอียดไม่ซับซ้อน นะครับ สิ่งที่สอบถามเข้ามาเนี่ยเนื้อหาไม่เยอะมาก หรือว่าไม่ถามมาค่อนข้างจะบ่อยจนเกินไปนะครับแบบเนี้ย สามารถที่จะปรึกษาฟรีได้นะครับ แต่อีกแบบหนึ่งก็คือปรึกษา แบบละเอียดนะครับแต่อันนี้มีค่าปรึกษาแต่อันนี้จะเป็นการคุยกับผมโดยตรงนะครับทางโทรศัพท์นะครับไม่จำกัดเวลา ครั้งละ300ถึง500บาทนะครับอันนี้มันจะเป็นการคุยถึงลงรายละเอียด ลึกๆเลย ในคดีของคุณเนี่ยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ มีหลักฐานอะไรบ้าง มีรายละเอียดแบบไหนยังไงนะครับซึ่งถ้า ข้อเท็จจริงนะครับ เพียงนิดเดียวเนี่ย สมมุติว่าผมไม่ทราบเนี่ย ผมก็อาจจะ ให้คำตอบ ของกฎหมายเนี่ยผิดพลาดได้ แต่ถ้า เรารู้รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเราก็จะ มา สรุปข้อกฎหมายอีกทีหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกรณีของคุณมันจะเป็นแบบไหนซึ่งมัน จะชัวร์มากกว่า เพราะว่าถ้าปรึกษาแบบทั่วไปเนี่ยอย่างเช่น พิมพ์เข้ามานะครับในเพจเนี่ย แน่นอนเพราะว่าผมตอบคำถามเนี่ยตามข้อความที่ส่งมาเลยนะครับแบบไหนยังไงเราก็ไปแบบนี้นะครับแต่ว่า สมมุติว่าความเป็นจริงเนี่ยอาจจะมีข้อเท็จจริงอะไรที่มัน บอกมาไม่หมดเนี่ย ผลของกฎหมายเนี่ยมันก็จะไปอีกแบบหนึ่งเลย นะครับอาจจะไปอีกทิศทางเลยก็ได้ซึ่งมัน ผมเลยแนะนำว่าปรึกษาแบบละเอียดดีที่สุดนะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือว่า พอ เห็นหลายๆคนนะฮะ เข้ามาสอบถามเนี่ย แล้วชอบจะให้ทางสำนักงานเนี่ยก็คือ ประเมินค่าใช้จ่ายในการว่าจ้างนะครับผมต้องบอกก่อนว่า ผมไม่ได้รับทำทุกเคสนะครับ ไม่ได้รับทำทุกเคส ต้องดูก่อนว่า เคสของคุณเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือจะมาให้เราประเมินก่อนซึ่งถ้าเป็นปรึกษาฟรีเนี่ยคือจะเป็นพนักงานแอดมินนะครับเป็นคนคุยเป็นคนตอบคำถาม แต่สุดท้ายแล้วผมต้องประเมินค่าทนายความอีกทีนะครับ ซึ่งการกำหนดค่าจ้างของทนายความเนี่ยมันไม่สามารถ จะกำหนด ได้ง่ายๆนะ มันไม่ง่ายนะครับ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับความยากง่ายของคดีเป็นหลักนะครับ ต้องเอารายละเอียดทั้งหมดอะพร้อมหลักฐานมานัดคุยกัน นะครับถึงจะกำหนดค่าดำเนินการที่มันชัดเจนได้นะครับ อ่ะถ้าเป็นความยากง่ายฮะของคดีมันมีอะไรบ้าง ก็อย่างเช่น ข้อเท็จจริงในคดีครับมันมีเยอะแค่ไหน เป็นเรื่องกฎหมายแบบไหนเป็นเรื่องกฎหมายทั่วไปหรือเปล่า ทั่วไปก็คือพวกกู้ยืม เช่าซื้อรถ หมิ่นประมาท เรียกค่าเลี้ยงดูบุตรรับรองบุตรผู้จัดการมรดก หรือว่าจะเป็นพวก ทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ยที่มันบางทีมันอาจจะไม่ซับซ้อนมากอันเนี้ย มันก็จะอีกเรทหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นกฎหมายที่มันลึกๆอย่างเช่น ไปพิพาทกันเรื่อง ลิขสิทธิ์ นะครับหรือว่าการค้าระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นพวกแบบหน่วยงานราชการไปผิดสัญญาทางการปกครองอะไรเงี้ย มันก็จะอีกเรทหนึ่งมันก็จะสูงกว่าเพราะมันมีความซับซ้อนมากกว่านะครับ แล้วก็พยานหลักฐาน ทั้งพยานเอกสารเลยแล้วก็พยานบุคคลผมก็ต้องมาดูว่ามัน เคสของคุณเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนมันเยอะแค่ไหนเพราะบางเคสมาเนี่ย สืบพยานกัน เป็น10อย่างเงี้ยก็มี ซึ่งพอ พยานที่ต้องเบิกความอ่ะมันเยอะนะครับ มันก็ใช้เวลาในการทำคดีค่อนข้างมากแล้วมันก็ต้องเตรียมคดีค่อนข้างจะเยอะ ครับ มันเลยอีกเรทหนึ่งหรือพยานเยอะพยานเอกสารเยอะมาก เช่นมาเลยเป็น100แผ่นอย่างเงี้ยนะครับแน่นอนมันก็ต้องค่าทนายมันก็ต้องสูงกว่าอยู่แล้วซึ่ง พวกกรณีพวกนี้มันก็ต้องเอามาดูกันก่อนเอามานัดมานั่งคุยกันมานัดโทรศัพท์คุยกันก่อนนะครับ ก็ต้องมาดูด้วยว่ากรอบระยะเวลาในการทำงานของเคสของคุณเนี่ย มันมีมากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างคดีแพ่งเนี่ย มันก็จะมีนัดไต่สวน มันก็จะมีนัด ชี้สองสถานนัดเจรจาอะไรพวกนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยสืบพยานแล้ว ฟังคำพิพากษาแต่สมมุติเป็นคดีอาญาเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มขั้นตอนอีกก็คือในส่วนของ ไต่สวนมูลฟ้องเข้ามาซึ่งกรอบระยะเวลามันก็จะทำให้มากขึ้นอย่างเงี้ยมันก็คนละเรทกันนะครับ แล้วอีกแบบหนึ่งก็คือเราก็ต้องดูคู่ต่อสู้ด้วยสมมุติเราคุณเป็นจำเลยเนี่ยนะฮะทักมาโดนโจทก์ฟ้องอย่างเงี้ย บางทีเราก็ต้องดูคู่ต่อสู้เราด้วยว่าทางโจทก์เนี่ยหรือว่าทนายความฝั่งตรงข้ามเนี่ย โปรไฟล์เป็นยังไงนะครับเก่งแค่ไหนเชี่ยวชาญแค่ไหนไอ้นี่มันก็เป็นเกณฑ์ที่จะต้องเอามาพิจารณาด้วย หรือว่า ความเสี่ยงที่อาจจะ ทนายความเนี่ยอาจจะได้รับนะครับเช่นไปทำคดีแบบ กับผู้มีอิทธิพลอย่างเงี้ย นะฮะในท้องที่ท้องถิ่นอย่างเงี้ยแน่นอนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ ค่าทนายก็อาจจะสูงขึ้น นะครับ และอีกจุดหนึ่ง ที่สำคัญก็คือ อุปนิสัยนะครับของผู้ว่าจ้าง ของลูกความเนี่ย อันนี้ก็สำคัญมากเหมือนกัน นะครับเพราะว่า บางคนเนี่ย มันทำงานร่วมกันไม่ได้ นะครับ เป็นคนที่ แบบ เยอะอะไรเงี้ยจู้จี้จุกจิก บางทีผมก็จะมีการก่อนที่จะว่าจ้างอ่ะก็คือเราจะมีการนัดให้เข้ามาคุยกันก่อน นะครับคุยแบบ ตัวต่อตัวเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นลักษณะ กิริยาของเขาเป็นยังไงแบบไหน นะครับบางคนก็ดื้อบางคนก็ดื้ออะไรอย่างเงี้ย สมมุติถ้าจะจ้างผมก็ไม่รับ นะครับเพราะว่าดูแล้วว่าทำงานด้วยกันลำบาก นะครับปวดหัวแน่นอนนะครับก็จะไม่รับ ซึ่งมันเป็นองค์ประกอบหลายๆอย่างที่จะต้องมาวิเคราะห์ บางคนบอกว่า ถามว่า ค่าทนายเนี่ย กำหนดเลยได้ไหม กำหนดเลยได้ไหมให้ชัดเจนเลยได้ไหมซึ่งมันทำไม่ได้ฮะ ผมพยายามคิดวิธีต่างๆนานาแล้วมันก็ทำไม่ได้ นะครับ ถ้าโทรมาในเบื้องต้นเนี่ยโทรมาหรือข้อความเนี่ย แบบปรึกษาแบบ ฟรีในเบื้องต้นเงี้ยมันคำนวณไม่ได้นะครับ ยังไงก็ต้องคุยกันก่อนยังไงก็ต้องเอาหลักฐานมาคุยกันก่อนไม่งั้นมัน เกิดคำเราทนายความเนี่ย คิดค่าทนายผิดพลาดไปนะฮะมันไม่เหมาะสมเนี่ยกับ ข้อเท็จจริงกับคดีอย่างเงี้ย บางทีเรา ถ้าจะให้เราประเมินเงี้ยนะครับ โดยที่เรายังไม่เห็นข้อเท็จจริงอะไรเลยนะ เราจะประเมินสูงไว้ก่อนเลย สมมุติว่าเคสของคุณคือ 50,000 ผมจะประเมินเลย100,000เพราะเรายังไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกไหมในระหว่างทำคดี นะครับ จึงต้องควรที่จะคุยกันก่อนนะครับถ้าสมมุติเราคิดค่าทนายความเนี่ย ไม่เหมาะสมนะฮะ คิดสูงเกินไปแน่นอนว่าคุณก็เสียเปรียบนะครับหรือคุณก็อาจจะไม่จ้างนะครับ หรือถ้าคิดต่ำเกินไปอันนี้ผมก็ ทนายความเนี่ยก็จะทำงานไม่คุ้มแล้ว นะฮะเพราะมีหลายเคสเหมือนกันที่สมัยก่อนนะฮะสมัยแรกๆเนี่ย ที่ผมบอกค่าทนายไปก่อนโดยที่ไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรมากมายเนี่ย ก็คิดไปก็ ถูก ปรากฏว่า พอทำสัญญาอะไรเรียบร้อยแล้วปรากฏมีข้อเท็จจริงเพิ่มมาที่ไม่ได้เล่าตั้งแต่แรกนะครับ บอกมาแล้วไปไปมา มันเยอะมาก สมมุติว่าคิด 30,000 แต่ข้อเท็จจริงที่มาทีหลังนะครับ เรื่องที่มาทีหลังเนี่ย มันอยู่ในเรท100,000อะแต่ว่าเราจะไปคิด100,000ก็ไม่ได้เพราะเราได้บอกค่าทนายความไปแล้วว่าคือ 30,000นะครับซึ่งแน่นอนว่าเราทำเคสนั้นอ่ะคือเข้าเนื้อเลยมันไม่คุ้มเลย นะครับ อันเนี้ยมันก็คือองค์ประกอบที่เราจะ ใช้ ในการ คำนวณค่าว่าจ้างนะครับ ก็อยากให้เข้าใจกัน เพราะบางคนไม่เข้าใจบางคนก็จะมองในมุมตัวเองเป็นหลัก นะครับว่า มันต้องเป็นอย่างนี้สิมันต้องเป็นอย่างนั้นสิ ซึ่งความเป็นจริงมันไม่ได้ง่ายครับมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นบางทีเราก็ต้องเข้าใจด้วย เข้าใจในมุมของคนอื่นด้วยนะครับ อันนี้ก็มาบ่นนิดนึง นะครับ โอเคแล้วผมก็มีเวลาว่างช่วงเย็นๆนิดนึงนะครับก็เลยมาไลฟ์กัน มีคำถามไหมฮะถ้ามีคำถามถามมาเลยนะฮะถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์แล้ว นะครับ เพราะมีเคสต้อง ร่างคำฟ้องอีกเคสหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้รีบนะครับผมอันนั้นพอรอได้ ซึ่งต่อจากนี้นะครับก็ จะพยายาม เน้นทำคดีมากมากขึ้นนะครับจะโฟกัสกับพวกทำคดีเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรึกษาฟรีมาค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าผมทำเนี่ย ให้คำปรึกษาฟรีมาตั้งแต่ 4-5 ปีแล้วนะครับ เพิ่งมารู้สึกว่า ไม่ค่อยมีเวลา ไม่ค่อยมีเวลาในการที่จะไปทำอย่างอื่นเท่าไหร่ นะฮะ เหมือนแบบเอาวันหนึ่งเงี้ย มาตอบปัญหาปรึกษากฎหมายฟรีเนี่ย ปาไปแล้วครึ่งวันอย่างเงี้ย5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงเงี้ย บางทีเราก็ไม่มีเวลาในการที่ไปโฟกัสกับ ลูกความเรา นะฮะแต่ว่าเราแน่นอนว่าเราทำดีที่สุดแหละแต่เราโฟกัสเต็มที่แล้วก็เอาเวลา นอกเวลาทำงานเนี่ยมาโฟกัสนะครับ แต่มันทำให้ปรากฏว่าเราเนี่ยไม่มีเวลาว่าง นะครับ ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าการปรึกษาฟรีเนี่ยบางทีอาจจะ ค่อยๆลดลง ลดลงเรื่อยๆ นะครับ อันนี้ว่าแจ้งไว้ก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังปรึกษาฟรีได้อยู่นะครับก็ ใครมีประเด็นอะไรก็สอบถามเข้ามาทักเข้ามาหรือจะปรึกษาแบบละเอียด ก็แจ้งมาได้นะฮะก็คือคลิกเข้าไป ใน Messenger นะครับมันจะมีตัวเลือกอยู่แล้วว่าจะปรึกษาฟรี จะปรึกษาแบบละเอียดจะส่งหนังสือทวงถาม หรือจะร่างสัญญาก็ติ๊กเข้าไปเลยว่า ปรึกษาแบบละเอียดนะครับพอปรึกษาแบบละเอียดปุ๊บ มันก็จะมี QR code นะฮะ ของ ID Line เนี่ย ให้คุณสแกนแล้วคุณก็สามารถไปนัดคิวกับทางแอดมินได้แอดมินเนี่ย จะดูแลในเรื่องของ การนัด วันเวลาในการปรึกษาการทำ หนังสือทวงถามนะครับการร่างสัญญาเป็นหลัก นะครับส่วนปรึกษากฎหมายเนี่ยต้องมาถามในเพจนะครับ กับโทรศัพท์เท่านั้นนะครับ ซึ่งแอดมินเนี่ยจะมีหลายคนนะครับก็จะแบ่งหน้าที่กันดูแล นะครับ เคส คนนึงก็อาจไปดูแลเรื่องเอกสารคนนึงก็มาคอยประสานงานกับทาง คนที่เข้ามาติดต่อ นะครับประมาณนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วฮะผมไม่มีอะไรแล้ว วันนี้เนื้อหาเราก็พูดไปครบถ้วน นะครับก็คือไปแจ้งความนั่นเอง แต่ทางที่ดีที่สุดนะครับก็คืออย่า ไปถ่ายคลิป นะครับอย่าไปถ่ายคลิปเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่า คลิปที่เราถ่ายไปเนี่ย สมมุติเราเก็บไว้ส่วนตัวบางทีเนี่ยมันอาจจะหลุดไปก็ได้อาจจะโดนแฮ็กนะครับหรือว่าโทรศัพท์เราเสียเราเอาไปซ่อมเนี่ย ทางร้านเขาอาจจะเอาแอบ backup ไว้เอาไปเผยแพร่ต่อมันก็เป็นไปได้นะครับ อย่าถ่ายคลิปไว้ดีที่สุดนะครับการไว้ดีกว่าแก้ ดีกว่าต้อง มาเป็นปัญหาในภายหลังนะฮะ สมมุติว่าแฟนของคุณเนี่ยอยากจะถ่ายคลิปคุณก็ต้องปฏิเสธให้ได้นะครับ เพราะตอนนี้ยังดีกันอยู่เนี่ยมันก็ อะไรก็หวานชื่นนะฮะแต่พอเลิกกันแล้วเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้นะครับ โอเคครับไลฟ์วันนี้ ก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ